สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะกลับไปที่ดาวแพนดอร่าค่ะ ที่หลายคนรอคอยเลยกับอวตาร Fire and Ash ภาค สาม ของมหากาพย์ไซไฟเรื่องยิ่งใหญ่
ครับผม
ตอนนี้เนี่ยข้อมูลหลั่งไหลมาเยอะมากเลยค่ะ ทั้งจากตัวอย่างเอ่ยบทสัมภาษณ์เอ่ยข้อมูลเบื้องหลังต่างๆ
ใช่ครับ
เราจะมากลั่นกรองกันค่ะว่า เอ๊ะ อะไรคือแก่นสำคัญ อะไรที่มันบอกใบ้ทิศทางของหนัง แล้วทำไมเราถึงควรตื่นเต้นกับมัน
ถูกต้องครับ คือเราจะไม่ได้แค่ไล่เลียงข้อมูลไปเรื่อย ๆ นะครับ แต่จะพยายามเอ่อประติดประต่อภาพรวม ดูว่า James Cameron เนี่ยกำลังจะพาเราไปสำรวจแง่มุมไหนของแพนโดราที่มันลึกขึ้นซับซ้อนขึ้นอีก
อืม
จากสิ่งที่เรามีอยู่ตอนนี้ทั้งเรื่องราว ตัวละครใหม่ ๆ แล้วก็ประเด็นที่น่าจะถูกหยิบมาเล่าครับ
งั้นเรามาเริ่มกันที่ประเด็นที่แบบฮือฮากันสุดๆ จากตัวอย่างเลยดีกว่าค่ะ
ครับ
คือการเปิดตัวเผ่าพันธุ์ใหม่ เผ่าเถ้าถ่านหรือ Ash People
อืม Ash People
ชื่อเผ่าจริงๆ ของเขาคือแมงควาน ผู้นำคือวารัง รับบทโดยอูน่าแชปลินนะคะ ดูเหมือนว่าเอ่อปูมหลังของเผ่านี้จะดราม่ามาก
ใช่ครับ
ป่าของพวกเขาเนี่ยถูกทำลายด้วยไฟจากภูเขาไฟ และพอไปร้องขอความช่วยเหลือจากเอวาหรือเอวาเทพเจ้าที่ชาวนาวีนับถือ
ครับ
กลับไม่ได้รับการตอบสนองซะงั้น
จุดนี้เป็นตัวเปลี่ยนเกมที่สำคัญเลยนะครับ
หรอคะยังไงคะ
เพราะว่ามันไม่ได้สร้างแค่ศัตรูใหม่ไงครับ แต่มันสร้างความขัดแย้งภายในโลกของชาวนาวีเองเลย เป็นครั้งแรกๆเลยก็ว่าได้
อ๋อ
จากที่เคยเป็นแบบมนุษย์ปะทะนาวีเป็นหลักใช่ไหมครับ
ค่ะ
ตอนนี้เราเห็นรอยร้าวในศรัทธา เผ่าเถ้าถ่านกลายเป็นกลุ่มที่ไม่เชื่อในเอวาเลย
ไม่เชื่อเลยเหรอคะ
ครับ ซึ่งต่างจากทุกเผ่าที่เราเคยเจอมาอย่างสิ้นเชิง มันทำให้เกิดคำถามว่า เอ๊ะ อะไรทำให้เทพเจ้าที่ดูเหมือนจะโอบอุ้มทุกชีวิตบนแพนโดราเนี่ย ถึงเลือกที่จะเพิกเฉย
นั่นสิคะ แล้วมันส่งผลต่อมุมมองของเผ่านี้ยังไงบ้างคะ
คือผู้สร้างอย่างจอห์นแลนดาวเนี่ยเขาพูดชัดเจนนะครับว่า ภาคนี้จะแสดงให้เห็นว่ามีทั้งนาวีที่ดีและไม่ดี เหมือนกับมนุษย์เรานี่แหละ
อืม
เผ่าเถ้าถ่านอาจจะถูกมองว่าเลวร้ายนะครับ แต่หนังจะสำรวจว่าทำไมทำไมพวกเขาถึงเป็นแบบนั้น
อ๋อ คือมีเหตุผลเบื้องหลัง
ใช่ครับ James Cameron เองก็ย้ำว่าเขาต้องการก้าวข้ามกรอบความคิดเดิมๆที่ว่ามนุษย์เลว นาวีดี
อืม
ตัววาลังเองเนี่ยก็ถูกอธิบายว่าเป็นผู้นำที่แข็งกร้าวมาก ผ่านความทุกข์ยากมาเยอะ พร้อมทำทุกอย่างเพื่อปกป้องเผ่าพันธุ์ แม้ว่าจะดูโหดร้ายในสายตาคนอื่นก็ตาม
ฟังดูเหมือนเราจะได้เห็นตัวละครที่มีมิติ แบบสีเทาๆมากขึ้นเยอะเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ขาวกับดำ
ใช่เลยครับ
หรือแบบที่แคมเมรอนเคยพูดติดตลกว่า น้ำเงินกับชมพูอะไรแบบนั้น
ใช่ครับ มันคือการสำรวจศีลธรรมที่ซับซ้อนขึ้น แรงจูงใจที่มันเกิดจากความเจ็บปวด การสูญเสีย ไม่ใช่แค่ความโลภหรือการปกป้องแบบที่เราเคยเห็นเป็นหลัก มันทำให้โลกของแพนดอร่ามีความสมจริงทางอารมณ์มากขึ้นไปอีก
นอกเหนือจากเผ่าเถ้าถ่านแล้วนะคะ ยังมีอีกกลุ่มที่น่าสนใจคือผู้ค้าลม Wind Trader
อ๋อ ครับครับ
ที่แคมเมรอนเผยว่าจะเปิดตัวในภาคนี้ด้วย ดูเหมือนจะเป็นกลุ่มนาวีเร่ร่อนนะคะ เดินทางค้าขายไปทั่วท้องฟ้าเลยด้วยยานบินขนาดใหญ่
โหสเกลใหญ่เหมือนกันนะฮะ
ผู้นำคือเพลัก รับบทโดยเดวิดทิวลิส ซึ่งจะมีบทบาทต่อเนื่องไปถึงภาค สี่ และ ห้า ด้วย
ครับ การเพิ่มวัฒนธรรมที่หลากหลายเหล่านี้ก็เป็นไปตามเป้าหมายของแคมเมรอนที่จะขยายโลกทัศน์ของแพนดอร่าให้กว้างขึ้น พาเราไปเห็นวิถีชีวิตสภาพแวดล้อมที่ต่างออกไป ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ป่าหรือทะเลเหมือนเดิม
ค่ะ
รายละเอียดพวกนี้น่าจะถูกขยายความในหนังสือ Avatar Fire and Ash The Visual Dictionary ที่กำลังจะออกมาด้วยครับ ซึ่งจะลงลึกถึงตัวละครใหม่ พืชสัตว์สถานที่ใหม่ๆ เหล่านี้เลย
เอาละค่ะ จากโลกที่กว้างขึ้น มาดูที่การเดินทางของตัวละครกันบ้างดีกว่า เริ่มที่สไปเดอร์เด็กหนุ่มมนุษย์ที่โตมากับครอบครัวซัลลี่
ครับผม ตัวละครสำคัญเลย
มีฉากที่แบบช็อกคนดูในตัวอย่างเลยคือ เขานอนหมดสติ แล้วมีเส้นใยของเอวามาเชื่อมต่อ เหมือนที่เคยเกิดกับเกรซในภาคแรก
ใช่ใช่ใช่
แล้วผลคือเขาสามารถหายใจในบรรยากาศแพนโดราได้โดยไม่ต้องใส่หน้ากาก
โอ้โห
แหล่งข่าวบอกว่า ตอนนี้เขาเหมือนเป็นชาวนาวีไปแล้วส่วนหนึ่ง นี่มันเรื่องใหญ่มากนะคะ
ใหญ่มาก ๆ ครับ เนี่ยอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงเอ่อพื้นฐานของกฎในจักรวาลอวตารเลยก็ว่าได้นะฮะ
ขนาดนั้นเลย
มนุษย์คนแรกที่ถูกเปลี่ยนโดยเอวาโดยตรง แล้วคำว่าเป็นชาวนาวีส่วนหนึ่งเนี่ย มันหมายความว่ายังไงในทางปฏิบัติจริงๆ
นั่นสิคะ
แค่หายใจได้หรือมีอะไรมากกว่านั้น แล้วมันจะกระทบความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนอยู่แล้วกับโคริช
อืม
พ่อเขา
พ่อผู้ให้กำเนิดที่เป็นร่างอวตาร แล้วก็ครอบครัวซัลลี่ พ่อแม่บุญธรรมชาวนาวีอีก ยังไงบ้างปมนี้ซับซ้อนและน่าติดตามสุดๆ ครับ
ที่น่าทึ่งไปกว่านั้นอีกนะครับ คือมีอีกฉากหนึ่งที่เขาใช้ Q Neural Q
ครับ
ไอหางเปีย
ใช่ค่ะ
หางเปียสำหรับเชื่อมต่อจิต เชื่อมกับอีลู สัตว์น้ำที่เราเห็นในภาคก่อน โอ้ อันนี้ยิ่งไปกันใหญ่เลย
แสดงว่าเขาไม่ได้แค่หายใจได้ แต่มีอวัยวะสำคัญของชาวนาวีงอกขึ้นมาแล้ว หรือว่าเอวามอบความสามารถนี้ให้
นั้นยิ่งเพิ่มคำถามเข้าไปอีกครับ เขาได้คิวมาได้ยังไง มันเป็นการเปลี่ยนแปลงทางชีวภาพเลยนะนั่น
ใช่ค่ะ
มันจะทำให้เขากลายเป็นสะพานเชื่อมที่แท้จริงระหว่างสองเผ่าพันธุ์ หรือจะยิ่งทำให้เขาแปลกแยกแล้วก็ขัดแย้งในตัวเองมากขึ้นไปอีก บทบาทของสไปเดอร์ในภาคนี้ดูจะสำคัญมากๆ แล้วก็พลิกขันมากๆเลยครับ
อีกคนหนึ่งที่ดูจะมีเส้นเรื่องเข้มข้นไม่แพ้กันเลยคือเนทีรี ตัวละครโปรดของหลายๆคน
ครับผม
มีฉากที่เธอทาสีหน้าด้วยสีดำๆ ซึ่งเป็นสีประจำของเผ่าเถ้าถ่าน
อืม อันนี้ก็เป็นประเด็น
นี่ทำให้เกิดทฤษฎีไปต่างๆ นานาเลยค่ะ เธอแฝงตัวเข้าไป หรือเธอเปลี่ยนข้างไปอยู่กับวารัง หรืออาจจะเป็นฉากที่เธอต้องเผชิญหน้ากับเผ่านี้ในสถานการณ์คับขัน
การกระทำของเนทีรีตรงนี้อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของเรื่องเลยก็ได้นะครับ
เหรอคะ
มันอาจจะทดสอบความสัมพันธ์ในครอบครัวซัลลี่ หรือแสดงให้เห็นถึงทางเลือกที่ยากลำบากในสถานการณ์ที่บีบคั้นมาก ๆ ก็สอดคล้องกับธีมเรื่องศีลธรรมที่ซับซ้อนขึ้น ที่ไม่ใช่แค่นาวีดีมนุษย์ร้ายอีกต่อไปแล้ว
อืม
มันอาจจะมีเหตุผลเบื้องหลังที่เราคาดไม่ถึงก็ได้ครับ
และความสัมพันธ์ระหว่างควาเรจกับวารังล่ะคะ มีฉากที่ทั้งสองคนทำซาเฮลู
ครับ ทิซาเฮลู
คือการใช้คิวเชื่อมต่อกัน ซึ่งมันเป็นการแชร์ความทรงจำอารมณ์ หรืออาจจะลึกซึ้งกว่านั้น บางคนถึงกับเดาว่าอาจจะนำไปสู่ความสัมพันธ์เชิงโรแมนติก
อืม
หรืออย่างน้อยก็เป็นการสร้างพันธมิตรที่น่ากลัวมาก
ในเชิงกลยุทธ์นี่มันน่าสนใจมากนะครับ
ๆ ค่ะ
การที่นาวีที่ไม่ศรัทธาเอวา อย่างวารัง มาร่วมมืออย่างใกล้ชิดกับ Recombinant
อืม
ก็คือ Quaritch ร่างอวตารของศัตรูเก่า มันเปิดมิติใหม่ให้ตัวละคร Quaritch เลยนะฮะ จากเดิมที่เป็นแค่ทหารรับจ้างดุดัน
ค่ะ ดูมีมิติขึ้น
ใช่ครับ กลายเป็นตัวละครที่มีความสัมพันธ์ซับซ้อน อาจจะมีเป้าหมายร่วมกันในการต่อกรกับเจคและพวก หรืออาจจะมีแผนซ้อนแผนกันอยู่ มันทำให้คอลเลจเนี่ยคาดเดาได้ยากขึ้นเยอะเลยครับ
ส่วนคีรีลูกสาวบุญธรรมลึกลับของเจค
ครับ
พลังของเธอก็ดูจะพัฒนาขึ้นไปอีกนะคะ มีฉากที่เธอเหมือนกำลังสื่อสารหรือเรียกหาพระแม่นักรบ The Warrior Mother ในสถานที่แปลกตา
อืม เห็นเหมือนกัน
แล้วก็มีฉากที่จุดเรืองแสงบนตัวเธอ สว่างวาบใต้น้ำ เหมือนกำลังทดสอบขีดจำกัดพลังตัวเองอยู่
ครับ
ความเชื่อมโยงพิเศษของเธอกับเอวา ก็ยังคงเป็นปริศนาใหญ่ที่รอการคลี่คลายอยู่ดี
ก็เป็นการสานต่อปมสำคัญจาก The Way of Water โดยตรงเลยครับ เรื่องราวของคีรี ที่มาของเธอ แล้วก็ธรรมชาติของพลังที่เธอมีเนี่ย ยังเป็นสิ่งที่ผู้ชมอยากรู้มากที่สุดอย่างหนึ่งเลย แล้วก็ดูเหมือนภาคเนี้ย เราจะได้เห็นเธอเรียนรู้ แล้วก็เข้าใจพลังนั้นมากขึ้น
ค่ะ
ซึ่งอาจจะมีบทบาทสำคัญในความขัดแย้งครั้งใหญ่นี้ด้วย
อีกการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจค่ะ คือเรื่องผู้บรรยาย เรื่องแคเมรอนยืนยันแล้วว่าโลลัก ลูกชายคนรองของเจค
อ่าใช่ใช่
จะมารับหน้าที่เล่าเรื่องในภาคนี้ แทนเจคเลย ตามแผนที่จะเปลี่ยนมุมมองไปในแต่ละภาค
การเปลี่ยนมุมมองนี้สำคัญนะครับ การได้ยินเรื่องราวผ่านสายตาของโลลัก ซึ่งในภาคที่แล้วเนี่ย เขาจะรู้สึกเหมือนเป็นคนนอกตลอดเวลาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เหมือนมีปมด้อยนิด
ครับ มันจะให้โทนและมุมมองที่แตกต่างออกไปอย่างแน่นอน เราจะได้สัมผัสประสบการณ์ ความคิดของคนรุ่นใหม่ ที่อาจจะมองความขัดแย้ง หรือโลกของแพนดอร่าต่างไปจากรุ่นพ่อแม่เขา
ทีนี้มาดูฝั่งแอคชั่นและความขัดแย้งกันบ้าง ที่ดูจะดุเดือดขึ้นเยอะเลย สิ่งที่ทำให้แฟนๆ แบบกรี๊ดกันมาก คือการกลับมาของโทริก
โทริกใช่ครับ
หรือ Grace Leonopattrix เจ้าเวหาสีแดงดำสุดอลังการ เจคเคยเป็นโทรุกมักโช ผู้ขี่โทรุกในภาคแรก แต่ภาค สอง มันหายไปเลย
ครับ หายไปเลย
ภาคนี้เราเห็นเจคกลับไปหามันในถ้ำแล้วก็ขี่ออกรบกับยานของ อาร์ ดี เอ อีกครั้ง
การกลับมาของโทรุกมักโทนี่มีความหมายเชิงสัญลักษณ์สูงมากนะครับ
อืม
มันบ่งบอกว่าสถานการณ์ต้องเลวร้าย แล้วก็คับขันถึงขีดสุด จนเจคต้องกลับไปพึ่งพาสัตว์ที่ทรงพลังที่สุดบนแพนดอร่าอีกครั้ง เป็นการตอกย้ำบทบาทผู้นำ แล้วก็สเกลของสงครามที่มันใหญ่ขึ้นกว่าเดิม แน่นอน
นอกจากนี้ยังมีฉากที่ดูเหมือนเป็นการประชุมครั้งใหญ่กับทูนคูน
ทูคุณ พวกวาน
ใช่ค่ะ วานอัจฉริยะที่เราเจอในภาคที่แล้ว เห็นทั้งเจค เนทีรี โทโนวารี โรนัลผู้นำเผ่าเม็ดไคนี่ อยู่กับฝูงทูนคูนตั้ง เก้า ตัวเนี่ย
โห เยอะนะฮะ
มีตัวหนึ่งดูเด่นเป็นพิเศษเลย เหมือนจะเป็นผู้นำฝูง อาจจะเป็นการขอความร่วมมือครั้งสำคัญ เพื่อต่อสู้กับภัยคุกคามร่วมกัน
ครับ
ซึ่งอาจจะหมายถึงการที่ทูนคูนเองต้องละทิ้งวิถีสันติของตัวเองหรือเปล่า
ฉากนี้ยิ่งตอกย้ำสเกลที่ใหญ่ขึ้นไปอีกครับ คือมันไม่ใช่แค่สงครามระหว่างเผ่านาวีกับมนุษย์ หรือนาวีด้วยกันเองละ
ค่ะ
แต่มันเป็นการผนึกกำลังข้ามเผ่าพันธุ์ ข้ามสายพันธุ์ เพื่อปกป้องโลกทั้งใบเลย แสดงว่าภัยคุกคามในภาคนี้ต้องร้ายแรงมากๆครับ
แล้วก็มีฉากที่แบบบีบหัวใจชวนให้ลุ้นตามไม่น้อยเลย อย่างฉากที่เนติทิรีโดนธนูยิงกลางอากาศ
โอ้โห อันนี้น่าหวาดเสียว
ระหว่างสู้กับวารัง แผลดูใกล้หัวใจมาก เลือดออกเยอะด้วย น่าเป็นห่วงจริง ๆ ค่ะ
ครับ
แล้วก็มีฉากที่สไปเดอร์เหมือนจะกำลังเอาอาวุธขู่ควาริช
อืม
เพื่อปกป้องเจคหรือเปล่า เป็นสถานการณ์ที่ตึงเครียดมากเลย
ฉากเหล่านี้สะท้อนถึงสิ่งที่แคม e รอนพูดถึงเลยครับ คือผลกระทบทางอารมณ์ที่ลึกซึ้ง deep emotional consequences
ค่ะ
ที่ตัวละครต้องเผชิญ การตัดสินใจในเสี้ยววินาที ความเป็นความตาย การเลือกระหว่างสายเลือดกับครอบครัวที่เลี้ยงดูมา อาการบาดเจ็บสาหัสของตัวละครหลัก เหล่านี้จะสร้างความสะเทือนใจแล้วก็ขับเคลื่อนเนื้อเรื่องไปในทิศทางที่คาดเดาได้ยากครับ
มาดูเบื้องหลังกันหน่อยนะคะ ชื่อภาคอวตาร Fire and Ash หรือไฟและเถ้าถ่าน
ครับ
แคมเมรอนอธิบายว่าไฟเนี่ยคือสัญลักษณ์ของความเกลียดชัง ความโกรธ ความรุนแรง ส่วนเถ้าถ่านคือผลลัพธ์ คือความเศร้าโศก การสูญเสียที่อาจจะนำไปสู่วงจรความรุนแรงที่ไม่จบสิ้น
ชื่อเรื่องบอกโทนได้ชัดเจนเลยครับว่าน่าจะมืดมนแล้วก็หนักหน่วงกว่าภาคก่อน
อื ม
เชื่อมโยงโดยตรงกับภูมิหลังของเผ่าเถ้าถ่าน แล้วก็ภาพรวมของความขัดแย้งที่น่าจะทวีความรุนแรง แล้วก็ส่งผลกระทบที่เลวร้ายด้วยครับ
กำหนดฉายคือ สิบเก้า ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า นะคะ หลังจากเลื่อนมาหลายครั้งมากเลย
เลื่อนเก่งจริง ๆ ครับ
การถ่ายทำภาค สาม จริง ๆ เสร็จไปพร้อม ๆ กับภาค สอง ส่วนหนึ่งก็เพื่อแก้ปัญหานักแสดงเด็กโตเร็วเกินไป หรือที่เขาเรียกว่า Stranger Things Effect
ใช่ครับ
แต่ก็เจอผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ทำให้งาน post production ล่าช้า งบประมาณก็ยังคงมหาศาลที่ สองร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ
การถ่ายทำพร้อมกันก็เป็นกลยุทธ์ที่น่าสนใจนะครับ แคม e รอนเองก็ดูมั่นใจกับบทภาคนี้มากนะ
เหรอคะ
เขาบอกว่าสตูดิโอมีคอมเมนต์น้อยลงเยอะ เทียบกับตอนบทภาค สอง เขาเปรียบเทียบว่าคอมเมนต์บทภาค สอง มาเป็นแบบ สาม หน้ากระดาษ แต่ภาคนี้เหลือแค่หน้าเดียว
โห น้อยลงเยอะเลย
แบกจากแฟน ๆ อยู่เสมอ
อืม ดีจัง
ส่วนเรื่องความยาว ก็มีแววว่าจะยาวกว่า The Way of Water ที่ สาม ชั่วโมง สิบสอง นาทีอีก
โห เตรียมตัวเตรียมใจกันเลยทีเดียวค่ะ แต่เสียงตอบรับจากคนในก็ดูดีมาก ๆ นะคะ โซอีซาลดานาที่เล่นเป็นเนทีรี เคยบอกตั้งแต่ก่อนภาค สอง ฉายอีกว่า รอภาค สาม นะ มันดีกว่ามาก
โอ้โห การันตีขนาดนั้น
ๆ แจ็คแชมเปี้ยนที่เล่นเป็นสไปเดอร์ก็บอกว่าบทภาคนี้หักมุมแรง แล้วก็ดีกว่าภาค สอง อีก
ครับ
ตัวแคมเมรอนเองก็ดูตื่นเต้นมากที่จะได้เล่าเรื่องที่เจาะลึกลงไปในตัวละครมากขึ้น
ความเห็นเหล่านี้ยิ่งสร้างความคาดหวังสูงเลยครับ แคมเมรอนย้ำเสมอว่าหัวใจสำคัญไม่ใช่แค่เทคโนโลยีที่ตื่นตาตื่นใจ แต่คือการเดินทางของตัวละคร เขาบอกว่าความก้าวหน้าครั้งใหญ่ในภาคนี้คือความลึกของตัวละคร เราจะได้เห็นโลกใหม่ๆ ก็จริง แต่สำคัญที่สุดคือการได้ใช้ชีวิตอยู่กับตัวละคร และออกเดินทางครั้งยิ่งใหญ่ไปกับพวกเขา
อืม
เป็นการเจาะลึกหัวใจและจิตวิญญาณของตัวละครจริง ๆ ครับ
ถ้าให้สรุปจากทั้งหมดที่เราคุยกันมาวันนี้นะคะ Avatar Fire and Ash ดูเหมือนจะขยายโลกของ Pandora ให้ใหญ่ขึ้น ทั้งในแง่ภูมิศาสตร์และวัฒนธรรม
ครับผม
แต่ขณะเดียวกันก็ดำดิ่งลงไปในความซับซ้อนของความขัดแย้ง ทั้งระหว่างเผ่าพันธุ์ และที่สำคัญคือภายในใจของตัวละครเอง
ใช่ครับ
การเปลี่ยนแปลงใหญ่ ๆ ของ Spider ของเนทีรี ประเด็นศีลธรรมที่ท้าทาย มันไม่ใช่แค่สงครามแย่งชิงทรัพยากรแบบเดิม ๆ แล้วนะคะ แต่เป็นเรื่องของศรัทธา การสูญเสีย วงจรแห่งความแค้น
เห็นด้วยเลยครับ มันเป็นการปูทางไปสู่บทต่อไปของมหากาพย์ที่จะเข้มข้น มืดมน แล้วก็สะเทือนอารมณ์ยิ่งขึ้นแน่นอน การเผชิญหน้ากับเผ่าที่ไม่ศรัทธาเอวา แล้วก็การที่ตัวละครหลักต้องรับมือกับผลกระทบทางอารมณ์ที่รุนแรง มันบ่งบอกว่านี่จะเป็นการเดินทางที่ท้าทายความคิด และความรู้สึกของผู้ชมอย่างแน่นอนครับ
ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจ ชวนให้คิดต่อมาก ๆ เลยค่ะ จากบทความใน The Guardian ที่ตั้งข้อสังเกตไว้อย่างคมคาย
ครับ
คือเขาบอกว่าในขณะที่เราเห็นสไปเดอร์มนุษย์คนเดียว กำลังจะสามารถหายใจบนแพนดอร่าได้
อืม
เจคซัลลี่กลับแสดงความกังวลว่าวันหนึ่ง ชาวนาวีอาจจะหายใจบนดาวของตัวเองไม่ได้
โอ้โห
หรือว่าสุดท้ายแล้วสนามรบที่แท้จริงอาจไม่ใช่แค่พื้นดิน แต่เป็นอากาศของแพนดอร่าเองที่กำลังถูกเปลี่ยนแปลงไป
น่าคิดมากครับ
จนอาจบีบให้ต้องเกิดการปรับตัวขนาดใหญ่ทั้งฝั่งมนุษย์ที่อาจจะอยู่รอดได้ดีขึ้น และฝั่งนาวีที่อาจจะต้องดิ้นรนในโลกที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เป็นคำถามที่ทิ้งไว้ได้อย่างน่าขบคิดจริง ๆ ค่ะ